ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงเรื่องฟีเจอร์ฟีเจอร์หนึ่งเนี่ยที่คิดว่าหลายๆคนเนี่ยครับน่าจะสนใจในภาษา Python นะครับ ก็คือฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Decorator ครับ อ่ะฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Decorator เนี่ยถ้าเกิดใครที่เคยเขียน อ่าพวก library อย่าง Flask อย่างนี้นะครับ น่าจะเคยเห็นมาบ้างอย่างมันก็จะเป็นประมาณว่ามีตัว at อยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็เป็น app dot route อะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นฟีเจอร์ ที่เรียกว่า Decorator โดยการทำงานของมันนะครับ สั้นๆก็คือ Decorator เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ไปครอบฟังก์ชันอื่นๆอีกทีนะครับอ่ะ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่จะมาคุยกันเรื่อง Decorator เดี๋ยวผมขออนุญาตจะแนะนำคอนเซปต์คอนเซปต์หนึ่งในภาษา Python นะครับ ก็คือการ pass function เข้าไปในฟังก์ชันครับ ก็ในที่นี้เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตสร้างตัวแปรสร้างฟังก์ชันขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ก็ตั้งชื่อว่า func หนึ่งนะครับ ก็หน้าที่ที่มันทำเนี่ยไม่ได้มีอะไรมาก ก็พิมพ์ว่า hello from func หนึ่งก็คืออ่าอ่าอันนี้เนี่ยเราก็แค่พิมพ์ออกมาว่าเอ้ยสวัสดีจากฟังก์ชันหนึ่งนะนะครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันของเรา คอนเซปต์ที่ผมอยากจะพูดถึงก่อนที่จะไปคุยกันเรื่อง Decorator ก็คือ จริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยสามารถที่จะ ส่งค่า ส่งฟังก์ชันนะครับ ส่งตัวแปรฟังก์ชันเข้ามาเหมือนกับเราสามารถส่ง Object อะไรก็ตามเข้าไปได้เลย อย่างปกติแล้วเนี่ยเวลาเราอยากประกาศฟังก์ชันอะไรสักอย่างใช่ไหมครับ สมมติประกาศฟังก์ชันสองเนี่ย เราอาจจะรับค่ารับค่าตัวเลขอะไรมาก็ได้ รับค่าตัวเลขมาแล้วก็คืนค่าเป็น i บวกหนึ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ในที่เนี้ยไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยเราเรียกกันว่าพารามิเตอร์นะครับ ก็พารามิเตอร์ของเราเนี่ยมันไม่ไม่ได้จำเป็นว่ามันต้องเป็นแค่เพียงตัวเลข เป็นค่าของ string หรือเป็นตัวแปร ต่างๆนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้พารามิเตอร์ตรงนี้เนี่ยมันสามารถเป็นฟังก์ชันได้ด้วย แล้วก็เราสามารถที่จะเอาฟังก์ชันเนี่ยเข้าไปทำงานซ้อนในฟังก์ชันอีกทีได้นะครับ ทีเนี้ยผมจะขออนุญาต ผ่านฟังก์ชัน ผ่านฟังก์ชันไปตัวหนึ่งนะครับ ก็พิมพ์ว่า func อย่างนี้นะครับ ก็ในฟังก์ชันนี้เนี่ย พอผมได้ฟังก์ชันมาแล้วใช่ไหมครับ func ผมก็จะเรียกใช้ฟังก์ชันด้วยการมีเครื่องหมายวงเล็บนะครับไอ้เครื่องหมายวงเล็บเนี่ยเป็นการบ่งบอกว่า เอ้ย เราอยากให้ฟังก์ชันนี้ทำงาน แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่เครื่องหมายวงเล็บอย่างนี้นะครับ เรามองเสมือนว่าไอ้ฟังก์ชันของเราเนี่ยมันเป็น object object หนึ่งได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตใส่วงเล็บอย่างนี้ครับ ก็ก็คือการบ่งบอกว่าเออเนี่ยเรามีการเรียกใช้ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ แล้วก็ขออนุญาต print อีกทีครับ print hello from func สองครับ ก็ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเรียกใช้คำสั่ง func สอง โดยมีการป้อนฟังก์ชันอ่า func หนึ่งเนี่ยเข้าไปในฟังก์ชันสองนะครับ ก็ทีนี้เนี่ยถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้เขียนมาถึงตรงนี้เนี่ยผมก็อยากขอให้ทุกคนลอง pause ไว้ดูนะครับ แล้วก็ลองนึกกันว่า เอ้ย การทำงานของมันเนี่ยเมื่อเรากด run แล้วเนี่ยมันมันจะ run ออกมาเป็นอะไรนะครับ ผลลัพธ์ของมันเนี่ยจะได้อะไรนะครับ ก็เดี๋ยวกด pause ตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ลองคิดตามนะครับ อ่ะทีนี้เนี่ยก็ฟังก์ชันนี้เนี่ยถ้า run ออกมาแล้วเนี่ยสิ่งที่มันควรจะแสดงผลออกมานะครับ ก็คือเริ่มแรกเนี่ยมันก็จะมันก็จะอ่าผมเรียกฟังก์ชันสองนี้นะครับ ทีเนี้ยไอ้ func หนึ่งเนี่ยมันถูกป้อนไปแทน func อย่างนี้ใช่ไหมครับ ทีเนี้ยพอเรา run บรรทัดที่หกเนี่ยมันก็จะ execute หรือว่าทำงานสิ่งที่เราประกาศไว้ในฟังก์ชันหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันก็จะ print hello from func หนึ่งก่อน หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะ print hello from func สองตามมานะครับ อันนี้ก็คือการทำงานของมัน ทีเนี้ยเดี๋ยวผมลอง run ให้ดูนะครับ Python สาม แล้วก็ไฟล์ของ using decorator อย่างเงี้ยครับปึ๊บอ่าทีนี้ครับสังเกตเห็นตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำงานของมันนะครับ ก็เป็นตามที่ผมบอกเนาะว่าเออเนี่ยมันก็สามารถ run ตัวแรกก่อน หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะไป run สิ่งที่ตามหลังมานะครับ ทีนี้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นคอนเซปต์ของการเอาฟังก์ชันอะไรสักอย่างเนี่ยป้อนเข้าไปในฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่ง แล้วเราสามารถที่จะเรียกฟังก์ชันฟังก์ชันนั้นจากฟังก์ชันที่อยู่ข้างนอกสุดได้นะครับ ก็ฟังก์ชันสองเนี่ยในที่นี้เนี่ยเราจะมองมันเหมือนเป็นสิ่งที่เรียกว่า outer function นะครับ outer function ก็คือฟังก์ชันที่อยู่ข้างนอกสุดนะครับ ฟังก์ชันที่อยู่ข้างนอกสุดเนี่ยมันจะมีสิทธิ์ในการเรียกฟังก์ชันที่อยู่ข้างใน หรือฟังก์ชันที่อยู่ข้างในเนี่ยเราสามารถเรียกได้ว่า inner function นะครับ โดย outer function เนี่ยมันจะเป็นฟังก์ชันที่มีลักษณะก็คืออยู่สูงกว่าฟังก์ชันที่เป็น inner function แบบนี้เนี่ยจะทำให้ outer function เนี่ยเรียกใช้งาน inner function รวมไปถึงมีการมีการเพิ่มเติมอะไรสักอย่างเข้าไป เป็นเหมือนกับเพิ่มเพิ่มฟีเจอร์อะไรสักอย่างเนี่ยให้ inner function ได้ด้วยนะครับ ก็ไอ เหมือนกับความสามารถประมาณนี้ของมันเนี่ย เหมือนความสามารถอย่างนี้เนี่ยของ Python นะครับ ก็มันก็เลยนำไปสู่ฟีเจอร์ฟีเจอร์หนึ่งนะครับ ชื่อว่า Decorator นั่นเองนะครับ ก็เราเนี่ยได้รู้จัก func หนึ่ง func สอง เราที่ผมเขียน func หนึ่ง func สองเนี่ยจุดประสงค์ก็คืออยากให้รู้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราสามารถ pass ค่าของฟังก์ชันเนี่ยเข้าไปในฟังก์ชันได้ด้วยนะนะครับ ก็ทีเนี้ยอย่างที่บอกว่า decorator นะครับ มันจะเป็นฟังก์ชัน ฟังก์ชันที่ครอบฟังก์ชันนะครับ ก็ลักษณะมันก็จะคล้ายๆอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวทีเนี้ยเดี๋ยวเราลองมาสร้าง decorator ของเราดูเองดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ผมขออนุญาตลบตรงนี้นะครับปึ๊บนะเวลาประกาศ decorator เนี่ยเราก็ประกาศเหมือนฟังก์ชันปกตินะครับ define แล้วก็ผมจะตั้งชื่อว่า my decorator นะครับ ทีเนี้ย my decorator สิ่งที่ต้องรับเข้าไปก็คือฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันอะไรก็ได้เลยที่เราต้องการที่จะเอาฟังก์ชันเนี่ยไปครอบนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยข้างในฟังก์ชันนี้เนี่ยครับ ข้างในฟังก์ชัน my decorator เนี่ยเราจะประกาศฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ชื่อว่า wrapper นะครับ โดย wrapper เนี่ยเราไม่ได้ต้องการป้อนตัวแปรอะไรให้มันนะครับ สิ่งที่เราจะทำใน wrapper นะครับ ก็คือเราจะทำการ extend หรือว่าทำการเพิ่มฟีเจอร์อะไรก็ตามเนี่ยที่เราต้องการที่จะให้ฟังก์ชันของเราเนี่ยมันมีการเพิ่มเติมไปนะครับ อันนี้ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตลองเขียนให้ดูก่อนแล้วอธิบายให้ดูอีกทีนะครับ ก็เดี๋ยวในที่นี้ผมจะ print hi from my decorator หลังจากนั้นเมื่อเรา print hi from my decorator แล้วเนี่ย เราจะเรียกใช้ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันที่เรารับมาจาก define my decorator นะครับ เราสามารถเอาเข้ามาใช้ใน wrapper ได้นะครับ เราสามารถเอาเข้ามาใช้ใน wrapper ได้ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันอยู่นอกสุดเนาะ มันก็เป็นเป็น higher order กว่าตัวนี้นะครับ พอเรียกใช้แล้วเนี่ย เราก็พอจบฟังก์ชัน wrapper เนี่ย เราก็ต้องคืนค่านะครับ คืนค่าของฟังก์ชัน wrapper นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อเราอยากที่จะประกาศฟังก์ชันอะไรก็ตามนะครับ แล้วเราอยากต้องการให้มันมีมีฟีเจอร์ของ decorator ของเราเนี่ย เราสามารถใช้ตัวแอปนี้ครับ แล้วก็ my decorator อ่าโอเคครับ my decorator แล้วเราก็ประกาศฟังก์ชันปกติของเราเลยนะครับ ตั้ง func หนึ่งแล้วกันนะครับ func หนึ่งก็ให้ print hello from func หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวลองมาเรียกใช้กันดูนะครับ ทีนี้เนี่ยก็เดี๋ยวอยากให้ทุกคนที่กำลังฟังอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวลอง pause คลิปสักแป๊บหนึ่งแล้วลองทายดูนะครับว่าเอ้ยสิ่งที่มัน return หลังจากเรารันโปรแกรมนี้เนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวลองกด pause ดูนะครับ อ่ะเมื่อลองเราเราลองเดาดูแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเรารันโค้ดชุดนี้นะครับ เมื่อผลลัพธ์ของมันเนี่ยออกมาครับ ก่อนอื่นเนี่ยมันก็จะทำงานทำงานตรงบรรทัดที่ สี่ ก่อนนะครับ มันจะทำงานฟังก์ชันว่า hi from my decorator ก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะ print hello from func หนึ่งออกมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต run execute ให้ดูก่อนแล้วกัน แล้วทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาทำความเข้าใจกันอีกทีนะครับ ก็ Python สาม แล้วก็ไฟล์เดิมนะครับ ลากมาปุ๊บเห็นไหมครับว่ามันมันมีการ print hi from decorator ก่อน หลังจากนั้นเนี่ยค่อยมา print hi from hello from function หนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ยการที่เราจะมาทำความเข้าใจตัว decorator เนี่ยผมจะอยากให้ทุกคนสังเกตที่ฟังก์ชัน wrapper ก่อนนะครับ สิ่งที่มันทำเลยก็คือทำอะไรก็ตามเนี่ยที่อยู่ในฟังก์ชัน wrapper นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยไปเรียกใช้ฟังก์ชันที่เราต้องการที่จะ wrap มันนะครับอ่าแล้วก็ไอการประกาศ decorator เนี่ยเราเรามีการจำเป็นที่ต้อง return ฟังก์ชันอะไรสักอย่างออกมา โดยฟังก์ชันที่ผม return มาเนี่ยก็คือฟังก์ชัน wrapper นี่แหละ โดยไอ้ wrapper เนี่ยมันก็จะมีการเพิ่มเติมฟังก์ชันอะไรสักอย่างที่เราต้องการให้ฟังก์ชันหนึ่งของเราทำนะครับอ่าหรือจะพูดง่ายๆก็คือไอ้ฟังก์ชันหนึ่งของเราเนี่ยมันอาจจะเป็นฟังก์ชันอะไรก็ได้ง่ายๆ แต่เราต้องการให้มันมีความสามารถอะไรสักอย่างมากขึ้นนะครับ เราก็สามารถใช้ my decorator เนี่ยเพิ่มความสามารถให้มันได้นะครับ ในที่นี้เนี่ยถ้าถ้าอาจจะเปรียบเทียบกับ โอ โอ พี เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับคอนเซปต์ที่เรียกว่า inheritance นะครับคอนเซปต์ก็คล้ายๆกัน แต่ว่าอาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเรื่อง decorator เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่อาจจะค่อนข้างยากพอสมควรนะครับในการทำความเข้าใจในครั้งแรก เดี๋ยวถ้าใครไม่เข้าใจหรืองงหรือสงสัยตรงไหนเนี่ยสามารถทิ้งคำถามไว้ที่คอมเมนต์ได้นะครับ หรือว่าอาจจะทิ้งไว้ที่เพจก็ได้นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยถ้าอยากเข้าใจอะไรลึกๆเพิ่มเติมเนี่ยอาจจะลองสอบถามมากขึ้นได้ หรือว่าอาจจะลองเอาไปเล่นเองได้นะครับสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยอาจจะขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอขอบคุณมากๆครับ